J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
ภาษาหาตัวหนึ่งตัวที่เหลือหนึ่งตัว
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชั่วโมงที่สามนะคะ คณิตศาสตร์เนาะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะในชั่วโมงนี้ โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนเตรียมหนังสือให้พร้อมนะ หนังสืออยู่ที่เราหมดแล้วทุกเล่มเนาะ ทีนี้สำหรับเมื่อวันนั้นเราค้างไว้ถึงหน้าที่เจ็ดสิบแปดนะคะ พอดีว่าเอ่อชั่วโมงมีชั่วโมงหนึ่งที่เราข้ามไปเรียนก่อนนะคะ เราอาจจะสลับไปสลับมานะคะ เพราะว่าเอ่อบางอย่างมันต้องเรียนที่โรงเรียนหรือว่าบางอย่างมันเรียนออนไลน์ได้นะทุกคน แต่บางอย่างมันเรียนออนไลน์แล้วมันไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวเราต้องรอกลับมาที่โรงเรียนก่อน อ่ะทีนี้ในส่วนของหน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ จะเป็นการเขียนชื่อและสัญลักษณ์ของมุมค่ะ ตอนนี้ทุกคนไปไหนหมดเอ่ยเนี่ย เดี๋ยวใครไม่เปิดกล้องแล้วจะไม่เช็คชื่อ อ่ะสำหรับสัปดาห์ที่เราก่อนปิดเรียนออนไลน์นะคะ เราได้ค้างไว้หน้า เจ็ดสิบแปด การเขียนชื่อและสัญลักษณ์แสดงของเอ่อมุมนะคะ โดยอย่างเช่นยกตัวอย่างในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ รูปที่หนึ่ง เราจะใช้เป็นอักษร สาม ตัวนะคะ ในการกำหนดชื่อของมุมต่างๆนะคะ ห้ามซ้ำกันนะคะ เป็นอักษร สาม ตัวที่ห้ามซ้ำกันนะ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูว่ามุมยอดเนี่ยมันอยู่ตรงไหน และแขนของมุมนะคะ อยู่ตรงที่ใด เรารู้ได้แล้วจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเขียนที่โรงเรียนนะคะ ในเรื่องของรังสีนะคะ รังสีมุมและส่วนประกอบของมุม มุมยอดจะอยู่ตรงช่วงระหว่างแขนของมุมที่ต่อกันนะคะ หรือตรงจุดปอปา อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย ตรงจุดปอปาเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นมุมยอด และตรงรอเรือและจอจาน หรือปจปลตรงนี้เราจะเรียกว่าแขนของมุม หรือว่ารังสีนั่นเองนะคะ ในส่วนประกอบของมุม ทีนี้สัญลักษณ์ของมุมค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ในข้อที่หนึ่งเลยนี้ จปลในที่นี้มุมปเป็นมุมยอด เพราะฉะนั้นตรงตัวปอปาจะต้องอยู่ตรงกลางนะคะ และมีสัญลักษณ์คล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ อยู่ตรงมุมบนตรงหัวปอปานะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นสัญลักษณ์แสดงว่าปอปาเนี่ยคือมุมยอด ซึ่งซึ่งจะอยู่ตรงกลางเสมอนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นเหมือนหลังคาบ้านสามเหลี่ยมนะคะ ไว้ตรงมุมยอด เราถึงจะเรียกว่าเป็นมุมยอดนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรานะคะลองมาเขียนขั้นตอน ขั้นตอนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเวลาจะสร้างมุมให้กำหนดชื่อมุม โดยกำหนดชื่ออักษรสามตัวเข้าไปนะคะ ตัวหนึ่งอยู่ที่จุดยอดมุม ตัวหนึ่งอยู่บนแขนของมุม และอีกตัวหนึ่งก็อยู่จุดบนแขนของมุมอีกข้างเช่นกันนะคะ การอ่านชื่อมุมให้อ่านตัวอักษรทั้งสามตัวเรียงกัน โดยเริ่มต้นจากตัวอักษรที่แขนมุมข้างใดข้างหนึ่ง ที่จุดยอดมุมนะคะ และที่แขนของมุม อย่างเช่นตัวอย่าง จปร หรือรปจ ก็ได้นะคะ ให้อ่านเรียงกันไปเลยนะคะทั้งหมด ต่อมาค่ะ การเขียนชื่อมุม ให้นำตัวอักษรทั้งสามตัวที่กำหนดไว้ที่แขนของมุมทั้งสองข้าง และที่จุดยอดมุมมาเรียงกัน โดยให้ตัวอักษรที่จุดยอดมุมอยู่ตรงกลาง อ่ายกตัวอย่างข้อหนึ่งแล้วจปรนะคะ ต่อมาการเขียนสัญลักษณ์แสดงมุมให้ใช้ไว้เหนือตัวอักษรที่เป็นจุดยอดมุม อย่างเช่นมุมนี้ค่ะ มุมจปรนะคะ เวลาอ่านเราก็อ่านเป็นจปรหรือรปจก็ได้ แต่ปอปาจะต้องอยู่ตรงกลาง แต่เวลาอ่านอ่านเรียงตัวนะคะ เรียงตัวอักษรนะ โอเค ต่อมาทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่หน้าที่เจ็ดสิบเก้าเลยนะ หน้าที่เจ็ดสิบเก้าในข้อที่หนึ่งค่ะ อักษรเรียงกัน มุมแรกนะคะ รูปแรก เป็นมุมจปรค่ะ อ่า นักเรียนเขียนตามครูได้เลยนะ หน้าเจ็ดสิบเก้านะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเปลี่ยนตัวอักษรอ่านเป็น รอเรือ อ่า รอเรือก่อนนะ และก็ เอา มอม้า และก็ยอยักษ์ พมยนะคะ หรือยมพก็ได้ทั้งสองอย่างนะ เวลาอ่านให้อ่านจากแขนลงมานะคะ แต่มุมยอด อ่า เราจะใส่สัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นหลังคาสามเหลี่ยมไว้ตรงจุดกึ่งกลางเนาะ อ่า ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่านชื่อมุมได้ว่า จปร นะคะ ข้อที่สอง รลว ข้อที่สาม มอก ข้อที่สี่ สทส ข้อที่ห้า กคข และข้อที่หก ปผพ ข้อเจ็ด ถอทอนอ ข้อแปด พมยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ต่อไปหน้าที่ แปดสิบ แปดสิบ เขาวาดรูปให้นักเรียนมาแล้ว นักเรียนจะต้องกำหนดชื่อมุม และเขียนสัญลักษณ์แสดงของมุมเองตามตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะทุกคน อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูอาจจะเอาเป็นมอม้า รอเรือ จอจานนะคะ แล้วก็เขียนชื่อมุมลงไปเป็นมุมมรจนะคะ โดยมีรอเรือเป็นมุมยอดนะคะ หนูเติมตัวอักษรได้เลย แล้วก็เขียนสัญลักษณ์แสดงลงไปนะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะคะ เขียนลงไปได้เลยค่ะ ใครจะเอาเหมือนคุณครูก็ได้นะ หรือว่าใครจะคิดตัวอักษรมาเองเป็น A B C อะไรก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ โอเค เรื่องต่อไปแล้วนะ อ่ะ ทีนี้เรื่องต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของมุมฉากค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่ามุมฉากไหมคะ เขาบอกว่ามุมนะคะมีหลายชนิด หน้าต่อไปเลยนะ หน้าที่ แปดสิบเอ็ด ของเรานะคะ ทีนี้เรานะคะจะสามารถสร้างมุมฉากนี้ได้โดยง่ายๆค่ะ แค่เรามีกระดาษทุกคนหนึ่งแผ่นของเรา กระดาษที่บ้านของนักเรียนก็ได้ หรือว่าเป็นกระดาษโพสต์อิทก็ได้นะคะอ่ะ อุปกรณ์ของเราวันนี้เป็นโพสต์อิทก็ได้นะ หนึ่งแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ เล็กๆ หรือว่าใครจะเอากระดาษอะไรก็ได้ที่เป็นกระดาษแผ่นเล็กๆนะคะ ทีนี้เอามาพับครึ่งลงไปค่ะ พับครึ่งลงไป แบบนี้นะคะ พับครึ่งเสร็จ หลังจากนั้นพับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง นี่ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมแล้ว พอมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เราสามารถนำไปวัดที่มุมต่างๆได้เลย ถ้าเป็นมุมฉากนะคะ กระดาษแผ่นนี้นะคะ กระดาษที่เราพับ อ่ะ กระดาษที่เราพับสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปวัดมุมต่างๆได้แล้ว อย่างเช่นคุณครูมีกล่องสบู่หนึ่งกล่องอย่างเงี้ย จริงๆกล่องสบู่กล่องเนี้ย เราไม่วัดก็ได้นะคะ เราสามารถบอกได้เลยว่าเป็นมุมฉาก เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมที่มีเส้นตั้งฉากลงมานะคะ เหมือนกับการที่เราพับกระดาษแผ่นเนี้ย อ่า มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้มันจะมองไม่เห็นเพราะว่ามีพื้นหลัง เดินหากระดาษกันใหญ่เลย อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนพื้นหลังก่อนนะ เพราะว่าเราต้องวัดให้ทุกคนดู อ่ะ โอเคมาแล้ว นี่คือกระดาษของคุณครูนะคะ อันนี้จะเป็นมุมฉาก ใช่ คุณสาวดีถูกต้องค่ะ เราสามารถนำกระดาษของเราไปวัดมุมต่างๆได้เลย อย่างเช่นครูบอกว่าคุณครูมีกล่องสบู่ใช่ไหม อ่ะ เวลาวัดนะคะ เราจะวัดที่มุมฝั่งนี้ลงไปนี่ ถ้าเป็นมุมอย่างนี้แสดงว่ามุมนี้เป็นมุมฉากนะคะ อีกอันนึงนาฬิกาที่มันเป็นกลมๆใช่ไหม เดี๋ยวเราจะวัดยังไง ทีนี้นักเรียนดูในหนังสือนะคะ เมื่อวัดเสร็จแล้วนำไปวัดที่หน้าปกก็จะเป็นมุมฉาก หรือนำไปวัดที่พัด อ่ะ เวลาวัดพัดนะคะ เราก็ต้องวัดมุมให้ถูกต้องว่าใช่มุมฉากหรือไม่นะคะ เวลาวัดถ้าเป็นกลมๆมันจะไม่ใช่นะ อ่ะ มีอีก มีอะไรอีก อย่างเช่นตลับ เอ่อ ตลับอย่างเงี้ย ตลับสกินนะคะ ก็คืออันนี้จะไม่เป็นมุมฉากนะ เพราะว่าเวลาเราวัดเสร็จใช่ไหมคะ มันเห็นไหม มันจะไม่ตั้งเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นรูปนี้จึงไม่ใช่มุมนะคะ ไม่สามารถวัดตรงมุมใดมุมหนึ่งได้ อันนี้จึงไม่ใช่มุมฉาก มุมฉากจะต้องเป็นแบบสี่เหลี่ยมที่มีขนาด เก้าสิบ องศาเท่านั้นนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนดู อย่างเช่นนาฬิกาเวลาวัดเขาก็จะวัดที่เข็มมันอย่างนี้เห็นไหม แล้วก็วัดที่ธนบัตรอย่างเงี้ย เราจะเรียกว่าเป็นมุมฉากนะคะ โอเค ต่อไปไปดูหนังสือเราเลยที่หน้า แปดสิบสอง ค่ะทุกคน หน้า แปดสิบสอง นะคะ นี่ มุมแรกที่เราจะวัดเลย มุมผ้าเช็ดตัวนะคะ ซึ่ง อ่า เขาวัดมาให้นักเรียนอยู่แล้ว มันเป็นมุมสีน้ำเงินม่วงๆตรงนี้ แค่ถามว่า อ่า มุมที่เขาวัดมาเนี่ย ใช่มุมฉากหรือไม่ใช่มุมฉากคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ข้อหนึ่งใช่หรือเปล่า ข้อหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า ไม่ได้ยินเสียงตอบรับเลย ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นมุมฉากค่ะทุกคน เวลาวัดตรงที่มุมผ้าเช็ดตัวตรงนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าเป็นมุมฉากนะคะ ต่อไปมุมของไม้บรรทัดค่ะ เปิดเจอหรือเปล่านี่หน้าที่ แปดสิบสอง นะ เปิดเจอหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ ต่อไปข้อสองเป็นมุมฉากหรือไม่เป็นมุมฉาก เป็นมุมฉากหรือไม่เป็น เป็นนะคะ มุมของไม้บรรทัดเป็นมุมฉากนะ นี่เห็นสัญลักษณ์เขาวัดไหมคะ ต่อไป มุมผืนของธงนะคะ มุมของผืนธงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นมุมฉากหรือไม่เป็น ถ้าเราใช้กระดาษของเราวัดอะเป็นหรือไม่เป็น
ไม่เป็น
อันนี้มันเลยนะกระดาษมันเลย
ไม่เป็นค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้จึง ไม่เป็นมุมฉากนะคะ ต่อมา มุมของป้ายจราจรล่ะ เมื่อสักครู่ที่คุณครูบอกจะคล้ายๆเป็นวงกลมเลยวัดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อสี่ก็ไม่เป็นมุมฉากนะคะ ไม่สามารถวัดมุมได้นะ อ่า ต่อไปทีนี้เรามาวัดนาฬิกาบ้าง นาฬิกาในข้อที่หนึ่งเป็นมุมฉากหรือไม่เป็น แน่นอน เก้าสิบ องศาตรงเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเป็นไงคะ เป็นมุมฉากค่ะทุกคน ข้อหนึ่งเป็นมุมฉากนะคะ ข้อสองค่ะ เป็นหรือไม่เป็นเอ่ย เกินไหม เกินมุมป้าน เกิน เกิน เก้าสิบ องศา เวลาเรา เอ่อ ทุกคนดูในหนังสือของทุกคนนะคะ เวลาวัดมุมลงไปอ่ะ เวลาวัดมุมลงไปนะคะ ให้เอา เอ่อ สี่เหลี่ยมของเราที่เราพับไว้เมื่อสักครู่ค่ะ เอา เอามุมของมันนะคะ ที่อยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ วัดลงไปแบบนี้ ตรงเข็มนาฬิกาแบบนี้ค่ะ ตรงแบบนี้นะ มันจะได้เป็น สี่เหลี่ยม อ่า มันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมพอดี แต่ว่าต่อมา ข้อสองอ่ะ เมื่อเราวัดลงไปปุ๊บใช่ไหม ข้อสองอ่ะ ข้อสองเมื่อเราทาบ เอ่อ สี่เหลี่ยมลงไป จะเห็นว่ามันได้แค่ด้านเดียวใช่ไหม อีกด้านหนึ่งมันไม่ได้ มันไม่ชิดกัน มันไม่ชิดเป็นสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นข้อที่สองจึงไม่เป็นมุมฉากค่ะ ต่อมาข้อที่สามเป็นหรือไม่เป็น กลางมุมยังไม่ถึงเลยทุกคน
ไม่เป็นค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อที่สามก็ไม่เป็น ต่อมาข้อสี่ล่ะ ข้อสี่ลองวัดดูซิ
เป็นค่ะ
อ่า ข้อสี่เป็น ข้อสี่เป็นมุมฉากนะ ต่อไปข้อที่ห้า เป็นหรือไม่เป็นคะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น เป็นมุมตรงเลยนะเนี่ย แล้วก็ข้อหกค่ะ ข้อหกได้ไหม ได้เป็นมุมฉากนะคะ เมื่อเราใช้กระดาษวัดลงไปแล้วเท่ากับสี่เหลี่ยมพอดี อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเป็น ข้อสองไม่เป็น สามไม่เป็น สี่เป็น ห้าไม่เป็น และก็ข้อหกเป็นนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบสอง ค่ะ โอเค ต่อไปหน้าที่ แปดสิบสาม ค่ะ ข้อสาม ให้นำกระดาษไปวัดสิ่งของในห้องเรียนแล้วเขียนชื่อสิ่งของนั้นว่ามีมุมอะไรบ้าง เช่น เมื่อสักครู่มุมอะไรที่เราวัด มุมหนังสือ อ่า มุมหนังสือนะคะ ทุกคนก็เขียนไปได้เลย มุมโต๊ะก็ใช่นะคะ มุมกระดานก็ใช่นะ มุมไม้บรรทัดก็ใช่นะคะทุกคน อันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบนะ ที่ครูนำมา อาจจะมีมุมกระดาน อ่า มุมกระดานไปแล้ว มุมทีวีใช่ไหมที่อยู่ในห้อง มุมหน้าต่าง มุมประตูได้หมดนะคะ ต่อไปค่ะ กิจกรรมต่อไป กิจกรรมต่อไปในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ ให้บอกว่าข้อรูปต่อไปนี้เป็นมุมฉากหรือไม่เป็นมุมฉากโดยจากการวัดจากกระดาษของเรานะคะ นำกระดาษไปวัดที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างเช่นรูปที่แรก รูปแรกนะคะ เวลาวัดทุกคนก็วัดไปเลย เอ่อ กระดาษของเรานะคะ แล้วก็เอามุมนะคะ เข้าไปที่มุมขอไข่ อ่า สี่เหลี่ยมเข้าไปที่มุมขอไข่แบบนี้นะคะ เวลาวัด ข้อนี้จะสังเกตได้ว่ามันไม่ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมตามมุมใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งจึงตอบว่า ตอบว่าอะไรทุกคน
ไม่เป็นมุมฉากไม่เป็นมุมฉากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ข้อหนึ่งจึงตอบว่าไม่เป็นมุมฉาก ข้อสองเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
อ่า ข้อสองเป็นมุมฉาก ข้อสามว่ายังไง ข้อสามเป็นหรือไม่เป็น เป็นมุมฉาก ข้อสี่ล่ะ ข้อสี่คือ ไม่เป็นมุมฉาก
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็น ค่ะ
อ่ะ สี่ข้อก่อน หรือจะตอบไปเลย อ่ะ ตอบไปเลยก่อนก็ได้ ข้อห้า อ่ะ ข้อห้าเป็นแบบไหน ข้อห้า ข้อห้าก็
เป็นมุมฉาก
เป็นเปล่า
ไม่เป็นมุมฉากค่ะ
อ่า ข้อห้าเป็นมุมฉาก ข้อหกคือ ไม่เป็นมุมฉากนะคะ เสร็จแล้วหกข้อ วันนี้ได้สองเรื่องแล้วนะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของ การเขียนสัญลักษณ์ของมุม และก็ เรื่องที่สองเป็นชนิดของมุมนะคะ มุมแรกก็คือมุมฉาก เรื่องต่อไป มุมเลย อ่ะ นักเรียนดูในหนังสือของตัวเองนะคะ มุม แปดสิบสี่ มุมตรง มุมแหลม มุมป้าน และมุมกลับนะคะ มุมตรงก่อนเลย มุมตรงจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงต่อเลยนะคะ เส้นตรง รูปแรกเมื่อนำกระดาษที่พับมาวัดมุมขอกอคอจะเห็นว่ามีขนาดเป็นสองมุมฉาก เราจะเรียกว่าเป็นมุมตรงนะคะ ต่อมาค่ะ มุมจปร จปรนะคะ จะมีลักษณะเป็นมุมแหลมคือเล็กกว่าหนึ่งมุมฉากนั่นเอง มุมฉากจะมีขนาด เก้าสิบ องศา และมุมแหลมนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะ เล็กลงมา มุมแหลมอ่ะ สังเกตก็ได้ ส่วนของแขนมันอ่ะจะเล็กๆนะคะ เล็กกว่ามุมฉากนะ ต่อมา เมื่อนำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวัดมุมวปอ จะเห็นได้ว่ามีลักษณะเป็นหนึ่งมุมฉากใช่ไหมกับอีกส่วนหนึ่งของคล้ายๆมุมแหลม เราจะเรียกมุมนี้ว่าเป็นมุมป้านนะคะ อ่า มุมป้าน ต่อมานะคะ อีกหนึ่งมุม เมื่อนำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวัดมุมสทร จะเห็นว่ามุมสทรมีขนาดใหญ่กว่าสองมุมฉาก แต่เล็กกว่าสี่มุมฉาก เราจึงเรียกว่ามุมกลับนั่นเองนะคะ ส่วนหน้านี้จะสรุปให้ง่ายๆนะคะ มุมตรงเป็นลักษณะมีสองมุมฉาก มุมแหลมเล็กกว่าหนึ่งมุมฉาก และก็มุมป้าน
แต่ว่า พี่เขาเพิ่งไปจ่ายมาแล้วอะค่ะมันไม่มียอดจ่ายไม่
จะมีขนาดใหญ่กว่าหนึ่งมุมฉาก แต่ว่าเล็กกว่าสองมุมฉากนะคะ และก็มุมกลับค่ะ ก็จะเป็นขนาดใหญ่กว่าสองมุมฉาก แต่ว่าเล็กกว่าสี่มุมฉาก ก็คือรูปรูปหนึ่งอ่ะ มันจะมีเอ่อเหมือนวงกลมหนึ่งวงใช่ไหม เมื่อเราขีดเส้นผ่านศูนย์กลางไปปุ๊บ เราจะได้ทั้งหมดสี่มุมฉากด้วยกัน
กดตกลง
ขีดเส้นผ่าศูนย์กลางสองวงผ่าครึ่งอ่ะ เหมือนแตงโมอ่ะ เรามาผ่าครึ่งปุ๊บอ่ะ เราจะได้เป็นซีกๆใช่ไหมคะ อ่ะ ซึ่งมันเป็น เอ่อ มุมนะคะ เวลาเราตัดเส้นทะแยง เอ่อ ไม่ได้ใช่ ไม่ใช่เส้นทะแยงดิ ตัดเส้นผ่าศูนย์กลางลงไป เราจะได้เป็นสี่ชิ้น เหมือนกับการแบ่งวงกลมเศษส่วนนะคะ อ่ะ ต่อมาทีนี้เดี๋ยวจะให้บอกว่ามุมแต่ละมุมต่อไปนี้เป็นมุมชนิดใดบ้างนะคะ มุมแรกค่ะ มุมสอ เอ่อ มุมทอสอทอ ถอสอทอ เป็นมุมอะไร
มุมแหลมค่ะ
เป็นมุมอะไร อ่า ถูกต้องค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ตอบได้ว่าเป็นมุมแหลม ข้อที่สองล่ะ ใหญ่กว่ามุมฉาก เป็นมุมอะไรเนี่ย ใหญ่กว่ามุมฉาก และบวกมุมแหลมเข้าไปคือมุม
มุมแหลม
ป้าน เป็นมุมป้านค่ะ ข้อที่สามเป็นมุมอะไรเส้นตรง
มุมตรงค่ะ
ใช่ เป็นมุมตรง ข้อที่สี่
มุมกลับค่ะ
มุมกลับถูกต้องค่ะ สังเกตสัญลักษณ์นะคะ สังเกตสัญลักษณ์ที่อยู่บนมุมนะคะ อยู่ด้านนอก อ่า จะเป็นมุมกลับ ข้อที่ห้า
มุมแหลมค่ะ
เป็นมุมแหลมค่ะ ถูกต้อง เล็กกว่าหนึ่งมุมฉาก และก็ข้อที่หกเป็นมุมอะไรเอ่ย
มุมป้านค่ะ
เป็นมุมป้านถูกต้องค่ะ โอเค แสดงว่าเราพอรู้จักมุมต่างๆอยู่บ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูทวนข้อที่หนึ่ง มุมแหลม มุมป้าน มุมตรง มุมกลับ และก็ข้อห้าเป็นมุมแหลม แล้วก็ข้อหกเป็นมุมป้านนั่นเอง เฮ้ย ถึงหน้านี้แล้วเลยฝากการบ้านดีกว่า หน้าต่อไป หน้าที่แปดสิบหกนะคะ การบ้านในวันนี้ อ่ะ อันนี้เสร็จหรือยัง ต่อไป ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ถ้าไม่ได้ข้อไหนนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะทุกคน อ่ะโอเคนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ฝากไว้นะคะในเรื่องของมุมต่างๆนะคะ มุมแหลมมุมป้านมีลักษณะเป็นอย่างไรทุกคนก็ไปท่องด้วยนะในหน้านี้เนาะอ่ะ มุมฉากนะคะ โอเค วันนี้เราก็ได้ทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันเนาะชนิดของมุมและก็สัญลักษณ์แสดงมุมแล้วก็มีการบ้านหนึ่งหน้านะคะ ฝากไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวชั่วโมงหน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ชั่วโมงนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ